การป้องกันเหตุโรงงานผลิตพลุดอกไม้ไฟระเบิดหลายภาคส่วนนะคะบอกว่ามองไปที่การแก้ไขกฎหมายแล้วก็ต้องมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนาย Akradech Wongpituchroj สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรเขาบอกนะคะว่าการประชุมของกรรมาธิการในวันพุธที่ 24 มกราคมนี้จะมีการพิจารณาเหตุการณ์โรงงานผลิตพลุที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่เกิดเหตุระเบิดด้วยค่ะก็เชิญหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกรมการปกครองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมอธิบดีกรมคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการและเจ้ากรมอุตสาหกรรมทหารเพื่อเข้าไปรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงจากการสืบหาสาเหตุการระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงมาตรการป้องกันของภาครัฐและข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อให้กรรมาธิการจะต้องนำไปประกอบการพิจารณายกร่างแก้ไขพระราชบัญญัติโรงงานเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างของการประกอบอุตสาหกรรมผลิตพลุขนาดเล็กที่กฎหมายเนี่ยยังไม่ครอบคลุมนะคะและก็ทำให้การควบคุมการผลิตรวมไปถึงการจำกัดของเสียไม่เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองค่ะเพราะจากกฎหมายโรงงานปัจจุบันเนี่ยพบว่าการกำหนดเงื่อนไขการขอใบอนุญาตที่ไม่ครอบคลุมโรงงานผลิตพลุขนาดเล็กที่มีกำลังการผลิต 50 แรงม้าและมีแรงงานไม่ถึง 50 คนทำให้แรงงานในโรงงานไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้เป็นเพียงชาวบ้านทั่วไปทำพลุเองนะคะหากไม่แก้ไขกฎหมายก็จะทำให้เกิดการละเลยและอาจจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นได้ซึ่งการแก้ไขกฎหมายดังกล่าวเนี่ยค่ะก็จะทำในนามของกรรมาธิการใช้เวลา 30-60 วันแล้วก็จะมีการเสนอเข้าสู่สภาโดยจะมีการทำงานคู่ขนานกันไปกับการยกร่างแก้ไขกฎหมายโรงงานของรัฐบาลด้วยนะคะส่วนประเด็นที่ต้องการแก้ไขจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นแน่นอนค่ะการกำหนดเขตผังเมืองหรือว่าพื้นที่ซึ่งอาจจะต้องใช้รายละเอียดเดียวกันกับการผลิตยุทธภัณฑ์ของทหารเพราะในการผลิตพลุมีการใช้สารเคมีที่ใช้ในการผลิตอาวุธยุทธภัณฑ์ของทหารด้วยรวมไปถึงกระบวนการการเก็บสารเคมีการผลิตและการกำจัดของเสียเพื่อไม่ให้บุคคลอื่นได้รับผลกระทบด้วยนะคะเนี่ยค่ะภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงงานพลุที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าจะต้องมาดูกันหลังจากนี้นะคะจะว่าไปเป็นเรื่องของการล้อมคอกก็ว่าได้เพราะว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยค่ะนอกเหนือจากโรงงานแห่งนี้แล้วยังมีอีก
ครับ ครับ
9-10 แห่งด้วยกันที่จะต้องเข้าไปดำเนินการแล้วก็ต้องไปดูให้ถูกต้องนะคะ